ลองสี่ไปดูนะครับลองสอง สี่ สี่ สองก็ได้ลองจับคู่แบบนี้ดูตัวที่มาบ่อยที่สุดนั้นก็คือเลขห้านั่นเองครับตามไปด้วยเลขแปดนะครับมีไปดูเลขสถิติหวยออกวันที่หนึ่งมีนาคมสิบหกมีนาคมตรงกับวันเสาร์ มาดูพฤติกรรมกันต่อนะครับดูพฤติกรรมสี่งวดที่ผ่านมาลักษณะพฤติกรรมแต่ละงวดแต่ละงวดเป็นมาอย่างไงครับไปดูปีห้าหนึ่งครับหกแปดห้าศูนย์ห้าสังเกตนะครับว่ามีเลขห้าทั้งบนและล่างวันที่สิบหกมีนาคมปีห้าหกครับสี่สามสามห้าสองดูพฤติกรรมของเขานะครับเขาเอาปีห้าหนึ่งและตัวเลขห้ามาออกปีห้าหกนั่นเองวันที่หนึ่งมีนาคมปีห้าเจ็ดครับสามแปดหนึ่งสามห้าจะเห็นนะครับว่าเอาตัวไหนในปีห้าหกมาครับตัวเลขสามและเลขห้านั่นเองนะครับมาออกในปีห้าเจ็ดปีต่อไปครับปีหกสองครับหกสองแปดหกสี่ดูพฤติกรรมของเขานะครับว่าเขาจะเอาตัวไหนมาครับปีห้าเจ็ดมาออกปีหกสองเอาเลขแปดนั่นเองนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่างวดนี้งวดวันที่สิบหกมีนาคมปีหกเจ็ดงวดที่จะถึงนี้มีแปดมีหกและมีสี่อุ้ยเยอะไปใช่ไหมครับเฮ้เยอะไปสรุปให้หน่อยอัดเฮ้ตัวไหนน่าจะมาความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้ถ้าใครคิดว่าหกมาจัดหกไปเลยหกนะครับถ้าใครคิดว่าสี่มาผมคิดว่าเลขสี่น่าลงทุนมากกว่าในบรรดาเลขสถิติตัวนี้นะครับเลขสี่ดูพฤติกรรมเลขแปดนั้นมาบ่อยแล้วตัวที่น่าลงทุนมากกว่าก็คือเลขสี่เลขหกกับสี่ครับหกกับสี่ไม่น่าจะมาคู่นะครับหาตัวใส่กันแล้วกันแต่ถ้าให้ผมจับคู่ใส่น่าจะเป็นหกแปดหกห้าสำหรับเลขหกนะครับส่วนเลขสี่ก็สี่แปดสี่ห้าแล้วก็อย่าลืมนะครับเลขสถิติหวยปีนี้ปีหกเจ็ดนั้นเก้ามาบ่อยเหลือเกินก็จัดได้นะครับใครชอบเลขเก้าเอาหกเก้าแล้วก็สี่เก้านั่นเองนะครับอาจจะดูเยอะไม่ได้ให้ตามทั้งหมดนะครับจับเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนรู้และทราบกันเท่านั้นใครจะไปจับตัวไหนก็ไปจับเองผมก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนด้วยนะครับถ้ารู้เนี่ยไม่ต้องมานั่งพูดเปล่าๆคลิปยาวอย่างนี้เอาเป็นว่าเป็นแนวทางในการลงทุนในงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่จะถึงนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดิววาไรตี้ทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมดิววาไรตี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับต้นบุญสนมดิวขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ